เราจะขอบคุณแบบง่ายๆไม่ได้ เราจะต้องแรปโยแรปโยขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่เชิญเป๊กเลยครับ
อันนี้ให้ผมจริงๆเหรอครับ เอ่อรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับ เป็นรางวัลแรกในรอบ สิบ ปีที่ได้เลย <laughs> ก็ คงจะต้องขอบคุณ Kazz Magazine และทีมงานทุกคนนะครับที่ ให้รางวัลนี้กับผมนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังไม่ลืมว่ามีนักร้องที่ชื่อผลิตโชคด้วย และที่สำคัญที่สุดนะครับ ต้องขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ I love you
อย่าเพิ่งไปไหนครับ
อ่า
อย่าเพิ่งไปไหน นอกจากนี้นะครับนอกจากรางวัลแล้วนะครับ
เดี๋ยวฝากรางวัลก่อนฝากรางวัลก่อนฝากรางวัลก่อนเนาะ
เป๊กยังได้ Watch Station ด้วยนะครับมอบให้เลย
อ้าว โอ้ได้ได้เลยนะได้นะ
Watch Station
เป็นนาฬิกา Watch Station
เชิญอยู่ตรงนี้ครับ คุณเป๊กครับ คุณเป๊กครับ
เชิญครับนี่ฮะซุปเปอร์สตาร์มากเลยฮะอ้าวพวกเราพวกเรา
แรปโยแรปโย
รักใคร
รักใคร
ชอบใคร
รักใคร รักใคร
โอ้ไม่รู้แล้วนะ
ไม่รอช้าเลย
กำลังกำลังกำลังอบอวลไปด้วยเสียงกรี๊ดกร๊าดมากเลยฮะ
ใช่ครับ
วันนี้คุณเป๊กไม่ได้มาธรรมดา
จะมาแรปโยให้ทุกคนได้ดู งงเด้งงงเด้
Yeah. เหนือกว่าแรป
เหนือกว่าแรปอีก
เหนือกว่าแรปเหนือกว่าสิ่งที่ทุกคน เอ้าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น
ไม่กัน
เวทีแห่งนี้เราสองคนไม่อยู่แล้วนะฮะ
ครับผมให้กับคุณเป๊กผลิตโชคครับ
มีที่ได้แล้วหรือยัง ถ้าหากจะขอพูดความในใจให้เธอได้ฟัง ถ้าหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าพอหรือยัง แต่กับตัวฉันนั้นเธอบางทีพูดไป ที่สุดแล้ว baby
I love you. Come on. Yes. ขอดูมือหน่อยแล้ว
จะบอกเธอไปวันนั้นก็กลัวไม่ดี จะบอกเธอเมื่อวันนี้มันก็หวั่นไหว แต่หากจะบอกพรุ่งนี้ใจมันก็กลัวว่าจะ สาย โอ้ บรรยากาศคืนนี้มันใจให้แล้ว มีเพียงแต่เราแค่สองคนตามลำพังโอ้โห โอกาสอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะได้มีอีกเมื่อไหร One, two, three, four. ให้เธอได้ฟังเธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป จะคนแล้ว Oh baby ที่เรื่อง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป จะคนแล้ว oh baby ที่อยากที่อยากบอกนั้นมันจริงจากใจ เธอหากไม่ถูกใจแกล้งลืมลืมไปซะ oh yeah ก็ทำทำแบบว่าฉันและเธอไม่เคยพูดเรื่องนี้ Yeah, yeah เพียงแต่ว่าคืนนี้ มีเพียงแต่เราแค่สองคนตามลำพังโอ้ โอกาสอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะได้มีอีกเมื่อไรเมื่อไรเมื่อไร Come on! ถึงเวลาหรือยัง Yeah. เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป จะคนแล้ว oh baby ที่เรื่อง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป จะคนแล้ว oh baby Come on, one, two, three, do it alone. Hey. Yeah. Ooh, ถึงเวลาหรือยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้ เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่า แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป จะคนแล้ว Oh baby ถึงหรือยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉัน
รักเธอเธอว่าพูดว่าไง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป To love, oh baby You got me crazy You got me crazy.
โอ้โห ออกไปดีไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ย
คือไม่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 เราก็อยู่ตรงนี้
ขัดอารมณ์นะเนี่ยโอ้โหยินดีด้วยฮะสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เป๊กมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญคุณเป๊กสัมภาษณ์นิดนึงเนี่ยฮะนี่นะฮะพี่สื่อมวลชนเราเนี่ยฮะ
สัมภาษณ์แน่ๆก่อนครับพี่เป๊กครับเชิญเลยครับ อ่า
อ่าบอกมือเป๊กหน่อยมือเป๊กหน่อย
รักใคร เอาไม่ตอบมาเลย
เรา เขากำลังจับจ้องอยู่
จับจ้องอยู่ใช่ไหม
โอ้
เออเฮ้ยโทษนะครับอันนี้เล่าเป๊กมาอยู่ตรงนี้ครับผม
นะ โอ้แหมเขาสุดยอดจริงอะ
เออโน่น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 เขาถ่ายรูปเป็นไงล่ะ
ไอดอลจริงนะ เออโอ้โห
เออ
คือผมบอกเลย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิ่งหนึ่ง
พูด พูดเลยตอนนี้มีใครฟังเขาแล้ว
ผมอยากจะถามแฟนคลับว่า
ครับ
พวกคุณกินยาปลุกกำลังอะไรมาครับเดินขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นลงขึ้นลงสนุกสนานกันเลยทีเดียว
เออ โอ้ นี่นี่นี่
โอ้โห
อะไรขึ้นอ่ะ
ดูดูดูเขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้ว
เนี่ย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  น่ารักน่าร้องเพลงไปนะ
นี่ผม ผมคิดว่าคุณมาหาเสียงให้ผลิตนะฮะตอนนี้
โอ้สุดยอด
พวกคุณสุดยอดมากผมยกนิ้วให้เลยนะฮะ
นี่รูปรูปบานใหญ่คุณผลิตนะเห็นไหมเออน่ารักฮะโอ้โหวันนี้ดีมากเลยทีเดียว
ครับผม
อ่ะก็หมดเวลาเพียงแค่นี้นะครับผม
วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ จะบ้าเหรอยังมีอีกเพียบเลยทีเดียว
ก็เขาคิดจะจับหมดทุกคนแล้วอ่ะ
อ่ายังมีอยู่ยังมีอยู่เพราะว่ากิจกรรมเรายังเพียบเลยครับผมขออนุญาตเข้าสู่กิจกรรมต่อไปเลยดีกว่า
เออ เอางี้ไหมงี้ไหม ทำบุญหน่อยไหมทำบุญหน่อยไหม
ทำบุญกันหน่อยครับ
ทำบุญกันหน่อยดีกว่าอ่ะเด็กๆเอากระเป๋ามา
มากระเป๋ามาเลยนี่คือกระเป๋าที่ชื่อว่า Tunic River ซึ่งกระเป๋าใบนี้มูลค่าตามท้องตลาดอยู่ที่หลายแสนเลยทีเดียวนะครับ
กระเป๋า โอ้โหน้องน้องก็จับมือสั่นเลย
คือ คืออย่ามายุ่งกับพี่นะครับพี่ขออยู่เฉยๆนะครับ
อ่า อันนี้มันเป็นเป็นรูปปลานะฮะแล้วก็จะมีการใช้วัสดุนะฮะมีทั้งเพชรทั้งเครื่องประดับต่างๆเนี่ยอยู่ในกระเป๋าอันนี้
เออ ครับ ครับผม
สวยมากครับคุณครับ